สวัสดีค่ะ นี่ ส้มตำอีกแล้ว วัตถุดิบเราขาดแต่เรามีสวน ผักสวนครัวอยู่หลังบ้านนะคะป้าโอต้องไปเก็บมา ปลูกผัก มีผักสวนครัวอยู่ที่บ้านก็ดีแบบนี้นี่เอง ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มนะคะ อากาศก็อย่าว่าแต่เย็นเลยค่ะ หนาวเลยเลย ดีนะคะที่
เอางี้ลูก
ป้าโอให้เมื่อกี้ใส่เสื้อ แบบนาง เสื้อนางนั่นแหละ เป็นแขนยาวมันก็เลยอุ่นๆหน่อย
โอ้ข้างล่างสุกกว่า
เอามาใส่เยอะๆ นี่ค่ะพืชผักสวนครัวเรา จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ นี่ค่ะ
ไปด้านนู้น
หูกัดขาเด้อ
มันรดน้ำอยู่เมื่อเย็น เห็นอยู่ พวงนี้แบบอลังการงานสร้างมาก
นี่ค่ะเขาดายหญ้าช่วงที่รอเขานะคะ นู่นเขาดายหญ้านะ
นี่ โอ้
มาแล้วค่ะ มาแล้ว โกโก้ว่ามาแล้ว
โกโก้วา เอาแค่นี้ก่อน
แค่นี้ที่ใส่หมดเลย สดๆจากสวนไหน ดูสิเธอ โอ้โห
เอาพวงนี้ก็เลยพวงนี้แดงอยู่นี่ยังไม่ยังส้มอยู่
เนี่ย
เพิ่งรดน้ำมาเย็นนี่
เขารดน้ำของเขา มะละกอครับ เดี๋ยวนี้เป็น
ได้เลยสดๆ
โอ้สดๆจากต้นนะคะ
กรอบโป๊ะ
เพื่อนๆนี่ค่ะมะเขือเปรี้ยวแซ่บมากเลยนะคะแม่กี้ชอบมากเลยมะเขือเปรี้ยว
พูดต่อ
เพราะแม่กี้ไม่ชอบกินเปรี้ยวก็ใส่มะนาวนิดนึงแล้วก็อันนี้ก็เปรี้ยว แต่มันก็ไม่เปรี้ยวเท่ามะนาวเท่าไหร่แต่ก็อร่อยนัวๆนี่ค่ะ
ไปดูตอนเสร็จ
เดี๋ยวมาดูตอนที่เขาตำส้มตำนะคะ ว่าจะเหมือนเคยอีสาน